แล้วเพื่อนสาวพี่เป้ไม่ตามไปเหรอ
พี่พูดอะไรพี่ไม่เข้าใจ
<laughs> มึงไม่รู้อ่ะเนี่ยกูอัดไว้ตั้งแต่แรก <laughs> นี่แหละครับ Spec Speak ในวันนี้ <laughs> มันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะย้อนวัยกลับไปวัยรุ่นเหมือนกัน แต่นี่ของจริงนี่คือวัยรุ่นหลายร้อยล้านครับทำงานจาก passion ความสนุกสนานแบบนี้ให้มันเกิด value มากขึ้น ผมรู้สึกว่ามันอยากจะทำอย่างวันนั้นน่ะจนวันนี้ผมเจอแล้วน้องๆกลุ่มนี้ Paper Plane Project Studio ครับผม โอ้โห
สวัสดีครับเรื่องนี้ถ่ายจริงใช่ไหมเนี่ย
สุดยอดจริง นี่มันถ่ายจริงแล้ว ภาพที่ผมมาเดินมาแล้วเจอน้องๆเขาก่อนนะก่อนที่จะมาถ่ายจริงอันนี้นะก็คือนั่งคุยงานกันแบบอยู่ใน Paper Plane Project ซึ่งตอนนี้มันเป็นเหมือนทำเป็นแบบเป็น community บางอย่างนะที่มันแบบเกิดขึ้นแล้วมันดูเป็นคาเฟ่ feeling มันดีมากเมื่อกี้แอบได้ยินข่าวก่อนว่าเฮ้ย Paper Plane เราได้รางวัลว่ะ
เพิ่งได้สดๆร้อนๆครับโปรเจกต์ใหม่
เพิ่งได้ตะกี้เลย
ยินดีด้วยครั
ช น <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ บอกแล้วทำไมผมถึงอยากจะย้อนวัยกลับไปในวัยรุ่นเพราะว่าเวลาที่วัยรุ่นแล้วเราได้ทำอะไรตามที่เราชอบแล้วมันมีความสุขแต่ว่ามันได้กลับมาพร้อมกับเงินด้วยจริงๆอ่ะเฮ้ยมันมีความสุขมากๆสิ่งที่เขาทำคุณเคยไปไหมทั้งตีชูก้า Paper Plane ตาโฮน่าหรือว่า Sanctuary ร้านเหล่านี้คือเป็นของพวกเขาโปรเจกต์พวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบาร์หรือว่ารีสอร์ทตอนนี้เนี่ยบอกแล้วว่า5 ปีทำให้ได้500 ล้านบ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้วโดยที่อายุแต่ละคนเนี่ยย้อนกลับไปวัยรุ่นก็คือ20 ปลายๆหรือว่า30 ต้นๆเท่านั้นเองอย่างแรกเกริ่นก่อนจริงแล้ว Paper Plane Project Studio คือไม่ใช่แค่ทำบาร์ไม่ใช่แค่ทำร้านอาหาร F&B แต่จริงๆคือมีบริษัทออกแบบเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่ทำทุกอย่างนี้คือตามร้านอาหารต่างๆนั่นคือพวกเราทำเอง
ใช่
ตั้งแต่ต้นคอนเซปต์ออกแบบแล้วก็รับเหมาเลยเดี๋ยววันนี้เราจะรู้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงนะครับอ่ะให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่า
ผมเป้ครับเป้ทอนทัน
สวัสดีครับมอสครับ
สวัสดีครับเต้ครับ
นี่ <laughs> ซึ่งก่อนที่จะถามว่าเอารวมตัวกันเราอยากรู้ก่อนตอนเจอน้องๆครั้งแรกอ่ะเรารู้สึกว่าโห20กว่าทำอะไรได้ขนาดนี้แล้วออกแบบขนาดนี้คิดคอนเซปต์อะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอเลยไปเรียนจบอะไรจากไหนกันมาวะแล้วทำไมมันถึงแบบมาจับพลัดจับผลูทำร้านอาหารเท่ๆแบบนี้ได้
จริงผมจบผมเรียนดนตรีไม่จบครับจบจริงจบม.6 แต่ว่าทำงานพวก F&B เยอะครับเป็นแบบลูกจ้างเจ้านายที่เก่งๆเยอะหลายคนครับก็เลยได้ความรู้มาแค่นั้นเลย
มีอาชีพอะไรมาก่อนแล้วบ้างอะ
มีชีพก็เป็นเด็กฝึกครัวเด็กบาร์ใช่ไหมครับนักดนตรีทำอยู่ค่ายเพลงครับทำหลายอย่าง
ซึ่งที่ตอนที่ผมเจอเป้มาเนี่ยเจอเพราะคุณโอ๊ตปราโมทนะ
ใช่ใช่ครับใช่
แนะนำให้รู้จักแบบเฮ้ยคนนี้เล่นเบสด้วยกันพอมาเจออีกทีเปิดบาร์ไปแล้วก็งงเหมือนกันว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็มาแนะนำอยู่ดีวันนั้นพามาเจอมอสคุยแล้วแบบเฮ้ยอ๋อเนี่ยพี่ร่วมกับเพื่อน2คนอยู่ดีก็ทำบาร์หลากหลายที่ขึ้นมาแล้วขึ้นบาร์บนดาดฟ้าแบบว้าวติชูก้าเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไงมอสดูแบบพิเศษเก่งมากเลยจริงๆมันจบสายไหนมาถึงมาทำร้าน อาหารแบบนี้หรือบาร์แบบนี้ได้
จริงๆจบนิเทศครับพี่เป๊ก
นิเทศเหรอ
นิเทศจุฬา
ไม่ได้เกี่ยวกับ business อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวเลยผมว่าหนีเลขมาทั้งชีวิตแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาแล้วก็ทำธุรกิจมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็
อืม
มีโอกาสมีจังหวะก็เลยได้เข้ามา join business นี้เพราะจริงๆเราก็เป็นผู้ใช้บริการอยู่แล้วแหละผมชอบ disrupt สิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยได้คุยกับหลายๆคนแล้วก็มีคนพูดถึงบาร์335
อืม
แล้วก็แอบไปดูตอนแรกก็เข้าไม่ได้ก็ไปยืนอยู่หน้าประตูอะแล้วก็สั่งโรซิต้าแก้วหนึ่งบาร์เทนเดอร์แม่งก็ทำให้รอจนร้านปิดแล้วก็ถามว่าใครคือเจ้าของร้านครับอยากจะมีโปรเจกต์ชวนมาทำด้วยกันไอ้บาร์เทนเดอร์คนนั้นก็คือเนี่ยพี่เป้
อ่าอ่า ที่บ้าแค่นั้นเองเหรอ
เจอกันวันเดียวนะ
เจอครั้งเดียวที่ทำธุรกิจด้วยเลย
เจอกันวันเดียวพี่เป้จำได้เลยวันรุ่งขึ้นแม่งนั่งมอไซค์มาตึกเนี่ยคุยกันวันเดียวหลังจากนั้นก็สร้างมาเรื่อยๆมาด้วยกันครับทำมาเรื่อย
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ต้นของแม่
ๆนั่นคือจุดเริ่มต้น
ของทั้งติชูก้าแล้วก็
ของมอส
Paper Plane Project
ใช่ใช่ใช่ทั้งหมด
ทั้งกรุ๊ป
มันเริ่มจากมอสกับเป้ก่อน
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็ค่อยมีตัวละครอื่นๆก่อนจะเป็นรวมทีม Avenger Paper Plane ถูกป่ะ
โอ้พี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช้เวลานานอยู่พี่
แล้วคนนี้แหละตัวละครลับคนนี้ที่ไม่เคยออกรายการที่ไหนมาก่อนนี่คือที่แรกวันนี้ทำไมเขาถึงต้องออกมาครับเพราะว่า
โอ้จริงๆอ่ะผมอ่ะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
เออ
ชื่อว่าณัฐเดช
เออ
คนเนี้ยอยู่เซนต์คาเบรียลกับผม
เออ
ทำงานศิลปะให้ผมมาตั้งแต่ป.1 แล้วก็ผมตอนจะทำเนี่ยผมนึกใครไม่ออกก็เลยชวนณัฐเดชมาณัฐเดชก็มาคุยแบบเรื่อยๆปุ๊บก็เลยไปเอาไอ้นี่มาด้วย
อืม
หลังจากนั้นก็คือ ทำมาด้วยกันซึ่งณัฐเดชกับเต้เป็นเพื่อนกันยังไง
ผมจบจากสถาปัตย์จุฬาครับ เรียนสาขา ID ครับ ผมไปเรียนต่อมาที่อังกฤษฮะ แต่เรียน Product Design เหมือนกันนะครับ ที่เพื่อนผมเรียกมาทำเนี่ยจริงๆ เพื่อนผมที่ชื่อณัฐเดชเนี่ยเขาทำเป็นสถาปนิก
อืม
พอเขาเป็นสถาปนิกอ่ะเขาเลยอยากได้คนที่ทำสายที่เหมือนไม่ใช่ tech ซะทีเดียวเหมือนจะมาดูงานที่ลง detail กว่าสถาปนิกก็เลยชวนมาช่วยกันทำตั้งแต่สมัยทำทิชูก้าเมื่อ
อืม
5 ปีที่แล้วครับ แล้วพอทำเป็นร้านทิชูก้ามาแล้วเหมือนมันก็ประสบความสำเร็จก็เลยมีงานเข้ามาเรื่อยๆ ก็เลยมาทำสายนี้ครับ
นี่มาเขินๆด้วย เขินๆเอาไว้เขินด้วยอ้าวอย่างนี้ณัฐเดชตกขบวนเหรอ
ณัฐเดชก็อยู่ครับยังอยู่แต่
อยู่พี่
อ๋อ
ว่าวันนี้แกติดธุระไปดูที่ไซต์งานอีกที่หนึ่งอยู่เต้ก็คือหุ้นส่วนหลักของบริษัท
อืม
Paper Plane Studio บริษัทออกแบบของเรา
อ๋อ
ใช่ครับ เรามีทุกวันนี้ได้ก็เนี่ยเพราะพวกเขานี่แหละครับผลงานออกแบบ
อืม อื
บอกเต้
ม อ่ะอวยกันไปอวยกันไปนะอวยกันไปตอนนั้นโน้มน้าวยังไงให้เขารู้สึกว่ามาลุยกับเราดีกว่าเปิดบริษัทเลย
คือทุกร้านน่ะที่ผมทำอะครับพี่เป๊กผมใช้ทีมนี้ตลอดณัฐเดชเต้เยลลี่ออกมาตลอดแต่ว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีผลงานเนี่ยผู้ใหญ่หลายๆคนน่ะอยากจะใช้บริการ
เออเออ อืมอืม
แต่ว่าผมก็เข้าใจอะพอเขาไม่ได้ออกมาทำเองเขาก็มีความกลัวๆอยู่ในตอนนั้นโอ้ใช้เวลาปีกว่ากว่าจะโน้มน้าวให้ออกมาวิธีการโน้มน้าวผมก็คือพูดเรื่อยๆว่ามึงรออะไรอยู่วะมึงรออะไรอยู่เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันต้องรอพอพวกเขาไม่ได้ออกมาเป็น
อืม
business owner เองเขาก็มีความกลัวแหละด้วยอายุยังน้อยด้วยครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าผม support ในเชิงของหลังบ้านทุกอย่างมึงไปทำสิ่งที่พวกมึงถนัดจนสุดท้ายมันก็คงรำคาญอ่ะ
อืม
ก็เลยเอาก็เอา
มองแล้วรู้สึกว่ามันเห็นนะว่าเนี่ยคือ passion แล้วทำให้มันเกิด value ขึ้นมาจริงๆแต่ว่านี่คือคนที่แบบกล้าไงคิดปุ๊บวันเดียวแล้วลุยเลยโอกาสมันก็อยู่ในอากาศอยู่แล้วทำไมถึงแบบมันพร้อมลุยพร้อมปะทะพร้อมแบบเป็นหัวหมูทะลวงฟันขนาดนี้
ตอบอย่างนี้ดีกว่าครับว่าเหตุผลที่เรามั่นใจเพราะว่าเรา คิดมาดีแล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันมีคุณค่าแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาช่วยยกระดับชีวิตยกระดับอุตสาหกรรมให้กับผู้คนเพราะฉะนั้นผมว่าความมั่นใจอ่ะมันเกิดจากการที่เรา study มาเยอะแล้วก็ชัวร์ว่าคอนเซปต์ของเราอ่ะมันคือสิ่งที่ยังขาดอยู่แล้วก็คนต้องการแต่แน่นอนพี่เป๊กว่าทำสิ่งใหม่มันก็ challenge มันก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าที่เราทำอยู่มันไม่ได้ just another place
แต่จุดเริ่มต้นตอนนั้นของ Paper Plane Project ตอนนั้นประมาณ5ปีที่แล้วอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โหตอนนั้นผมน่าจะประมาณ24
24อะ
เออ24
ตอนนั้นเต้อยู่ไหนอะ
เต้ก็ทำแล้ว
อยู่ไทยตอนนั้นไทยอยู่ครับ
ตอนนั้นอ๋อก็ลุยกันมาแล้วหลังจากนั้นติชูก้า5ปี500ล้าน คิดว่าอะไรทำให้เกิดสิ่งนี้
แชร์ตรงๆนะพี่เป๊กไม่ได้คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ผมว่าอันนี้มันก็ดีใจมากๆแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็น ส่วนหนึ่งที่ได้ยกระดับอุตสาหกรรมจุดเริ่มต้นคือผมกับพี่เป้ไม่ถนัดอะไรที่มันหรูๆแฟนซีแล้วก็รู้สึกว่า rooftop ทุกที่แม่งเหมือนกันก็คือขายวิวแล้วก็มานั่งคิดกันว่าเชื่อถ้า rooftop แม่งขายแค่วิวอะไปที่ไหนแม่งก็เหมือนกันหมดแล้วจะทำยังไงให้มันต่างก็เลยสร้าง sculpture ขึ้นมา
ต้องแต่งตัวโคตรดีต้องแต่งตัวเยี่ยมๆแบบห้ามใส่แตะห้ามอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมไม่ชอบอยู่แล้วผมรู้สึกว่าคนเราบางทีมันใส่แตะแต่ก็แพงก็มีนะครับผมว่าแต่แบบคู่3-4 หมื่นคนเรามันอยากแต่งตัวอะไรก็แต่งไปผมว่าคือจ่ายเงินก็จบอะเป็นตัวเองครับอย่า pretend นะแบบทำตัวให้ comfort ครับสบายใจที่เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบไม่ได้แย่เกินไม่ได้แบบทุเรศเกินอะไรเงี้ยผมก็โอเคแล้วป่ะ
ตอนนั้นแค่ง่ายๆพี่เป๊กอยากทำ rooftop ที่ให้คนแม่งได้เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องพยายามผมรู้สึก rooftop ยุคนั้นนะแม่งมีแต่ลูกค้าไปแม่งต้องฝืนมากอะคำที่สำคัญที่สุดมันคือคำว่า comfortable คำว่า luxury มันเท่ากับ comfortable ถ้าเราทำให้เขา comfortable ได้มันก็สร้าง recurring income ได้แล้วเราก็ differentiate ในเชิงของ vibe เราเป็นคนสนุก rooftop ตอนนั้นมันนิ่งๆก็เลยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมามันเลย differentiate จากตลาด
แล้วตอนนั้นเต้ทำไมต้องแบบรู้สึกว่าอายุ24แล้วเรายังแบบอยู่ใน comfort zone อยู่
ตอนผมทำทิวก้าผมก็ยังทำงานประจำอยู่ครับ เป็นคนทำงานสายเนี้ยผมก็ทำแต่งานนะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าออกมาเปิดบริษัทเองเนี่ยมันต้องมีเรื่องอื่นที่มันจะต้องมาทำนอกจากงาน ผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ผมอยากจะทำแต่งานนะมันจะมีแบบนู่นนี่นั่นที่ต้องมาปวดหัวที่มันไม่เกี่ยวกับตัวงานออกแบบอ่ะก็มีคนเนี้ยฮะก็เลยว่าก็ได้เซาซีจังไง <laughs> แต่ว่ามอสก็บอกผมว่าแบบรอพร้อมมันไม่มีวันพร้อมหรอกต้องทำเลย
สุดท้ายก็เลยมารวมเป็น Paper Plane Project Studio ซึ่งอันนี้ถามและเข้าถึงปัจจุบันแล้วว่า Paper Plane Project Studio เนี่ยจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์มันคืออะไรอ่ะ
สิ่งที่ Paper Plane Project Studio ตั้งใจจะทำจริงๆ เหมือนผมพยายามจะเปลี่ยน vision ของลูกค้าให้ออกมาเป็นอะไรที่จับต้องได้ฮะพอคนมีภาพว่าจะทำโปรเจกต์อยากจะทำร้านให้มันออกมามี feel แบบนี้เข้าไปแล้วรู้สึกแบบนี้ ผมจะพยายามจับตรงนั้นที่ลูกค้าเขาพูด เหมือนทำออกมาเป็นภาพให้เขาดูว่าอันเนี้ยคือ สิ่งที่เขาอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันตรงกับที่เขาคิดไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ต้องปรับปรับตบกันไปตบกันมาจนมันออกมาเป็นโปรเจกต์เป็น Final Product หลักๆ ก็คือผมพยายามจะทำงานร่วมกับลูกค้าตั้งแต่คอนเซปต์จนถึงตัวร้านออกมาเสร็จ
เนาะการตีภาพหรือว่าตีแบบให้มันเกิดขึ้นจริงแหละต้องถามทีมคอนเซปต์ดีกว่าว่าโอเคถ้าเต้ออกมาเนี่ยมันตีภาพออกมาให้เราได้แบบตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมันใช่เลยปะ
เรามีภาพในหัวหมายถึงทีมเราเนาะเรามีภาพในหัวที่ชัดมากๆพี่เป๊กว่าแบบเรากำลังจะทำอะไรกำลังจะ deliver อะไร ซึ่งมันเลยทำให้ทีมออกแบบเวลาทำงานร่วมกับเรา มันง่าย
มีร้านอาหารมีบาร์คือมันมีหลาย ๆ ปัจจัยครับทำให้มันต้องอิงมาจากพวกการใช้งานด้วยครับไม่ได้มาจากแค่ตัวแบบอย่างเดียวมันเลยขยับขยับหลายรอบถือเป็นร้านอาหารแรกของพวกเราเลยทาโฮน่าครับ
นำปรัชญาความคิดจากคอนเซปต์ของเราอะ Paper Plane Project Studio เนี่ยเอามาใช้ในงานยังไงบ้าง อย่างติชูก้าอย่างเงี้ยต้นไม้นั้นมาได้ยังไงอะ
ผมแชร์ method of thinking อย่างนี้ดีกว่าพี่เป๊กว่า method of thinking เนี่ยมันเกิดจาก pain ก่อนเราเห็นว่าในตลาดเนี่ย pain มันคืออะไรอย่างที่ชูก้าเนี่ยวิธีคิดของผมเนี่ยก็คือว่าผมกับพี่เป้เราดูแล้วเรารู้ว่า rooftop ทุกที่มันเหมือนกัน rooftop ส่วนใหญ่พยายามหรูอะพยายามรวยซึ่ง
ใส่สูทเข้ามา
ใช่ซึ่งคนไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง อันนี้คือ pain หลังจากเนี้ยเราได้ pain มาแล้วว่าเราอยากทำ rooftop ที่ไม่ได้ขายแค่วิวให้คนเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความสนุกใช่
เริ่มจาก passion ของเราด้วย
ใช่ครับพอเราได้ผลลัพธ์ตรงนี้มาแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาคุยกันต่อว่า เราจะออกแบบยังไงที่ทำให้คนเป็นตัวของตัวเอง มีความสนุกไม่ได้ขายแค่วิวกล้าเป็นตัวของตัวเองรู้สึก casual เนี่ยมันคือพวกธรรมชาติ มันคือต้นไม้มันคืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วโจทย์เหล่านี้มันก็จะถูกโยนมาหาทีม architect ต่อ แล้วทีม architect ก็จะทำงานง่ายเฮ้ยโอเค ต้นไม้เอามาต้องวางตรงนี้นะ ความแรงมันจะอยู่อย่างนี้ ตรงนี้จะสามารถเป็น dance floor ได้จะคนมันจะ participate กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ product ของเราจริงๆมัน architect มันคือส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญที่สุด product จริงๆ มันคือ experience ซึ่ง experience มันคือทุกอย่างเนาะทั้งแบรนด์ทั้ง architect ทั้ง service ทั้ง operation ทั้ง drink แล้วก็มา brief ให้เขา
ต้นไม้ที่มันจะแข็งแรงอยู่บนดาดฟ้าสู้ลมได้ไงบ้าง
จริงต้องขอบคุณแบบทีมงานที่มีส่วนร่วมทุกคนเลยทั้งวิศวะ ทั้งทีมไผ่ทั้งทีมเฟอร์นิเจอร์ด้วยที่ทำงานร่วมกันเรา deliver ภาพออกมาได้อย่างที่อยากให้เป็นครับ
และอย่างนี้ทีม Paper Plane Project เนี่ยสร้างติชูก้าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
28 วัน
28 วัน
เราวางแผนได้ดีมาก
บนดาดฟ้านั้น
ใช่ครับ
28 วันนี่คือไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน
เร็วเร็วสุดละในทุกๆร้าน
รวมถึงบาร์รวมถึง
ทุกอย่าง 28 วัน
ทุกอย่าง
แสดงว่าเวลาคิดมันนานกว่ามาก
ใช่
แต่ว่าเราก็ต้องควบคุมไทม์ไลน์ในการก่อสร้างจนเสร็จ
เราเด็กแล้วก็ใหม่ครับพี่เป๊กเราไม่ได้มี cash เยอะ ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเดียวก็คือว่ามันกำลังจะเข้าช่วงเดือน 12 แล้ว เราก็เลยต้องพลาดไม่ได้ ก็เลยมา set up กับทั้งหุ้นส่วนทั้งทีมงานทุกฝ่ายร่วมกันนี่แหละครับว่าเนี่ยเป็น condition ว่าถ้าลงทุนแล้วยังไงมันก็ต้องจังหวะนี้แหละ แต่ว่าตอนนั้นก็happy ครับ เปิดมาปุ๊บก็เจอโควิด
เปิด2 วันครับ เปิด31แล้วก็1แล้วก็ปิดเลย
เอาจริงๆตอนนั้นเราก็คิดแค่ลูกค้า 80 คนต่อวันก็โอเคพี่เป๊กผมว่าพอเราสร้าง product ที่มันดี แล้วก็แตกต่าง แตกต่างเนี่ยมันต้องมี need ของลูกค้ามันถึงจะเกิดเงินเผอิญ need เนี่ยที่เราไปเจอเนี่ยมันลงล็อกแล้วกัน คือมันไม่มี rooftop แบบนี้แล้วทำให้คนเป็นตัวของตัวเองที่เราอยากได้จริงๆ มันเลยทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น แล้วก็ด้วย design strategy ของเราเนี่ยเรามี iconic พอคนมาปุ๊บเราเลยได้ UGC คนมาถ่ายรูปแล้วมันก็ไปต่อไปต่อ ถ้าพี่เป๊กถามว่าแบบ success story จริงๆ มันเป็นยังไง เอาจริงๆนะผมก็ตอบแบบในเชิงของ process มันไม่ได้ เพราะหลายๆ element มันรวมกัน แต่ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงผมกับพี่เป้ก็ไม่เคยคิด
แต่ละที่มันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเมื่อกี้ iconic อาจจะเป็นต้นไม้ เช่นอย่างร้านนี้ก็เหมือนกัน มันก็มีความโดดเด่นของมันเอง อย่างเช่นร้านเกอร์ที่เราอยู่ตรงเนี้ย เหมือนถ้ำที่ไหนสักแห่งอะแต่ว่ามันมองออกไปเป็นแบบทั้งเมืองกรุงเทพ
หลักการคิดนะครับพี่เป๊กมันก็อย่างที่ผมบอก เราทำโปรเจกต์ที่มันมีคุณค่า คุณค่าของเราคือเรายกระดับ แล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้า อย่างร้านเนี่ยมันก็ถูกตั้งมาจาก pain ก่อนว่าโอเค เราอยากสร้างร้านที่ target เราคือกลุ่มนี้นะ กลุ่มที่มีความ privacy สูง speak easy focus บนค็อกเทลเพราะฉะนั้นมันก็คือรูปรสกลิ่นเสียงแหละ เรากำลังดูว่าเรามีอะไรที่เหนือกว่า มันไม่มี speak easy cocktail bar ที่ได้วิวระดับนี้สามารถลงทุนกับต้นไม้ indoor ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เลยนำ pain เหล่านี้มาแล้วก็มา break down ออกมาเป็น conceptual แต่ละร้านก็แต่ละ target แต่ละ value ที่เราอยาก deliver
คือถ้าใครจะมีมาจ้างอะไรเราทำสายแบบ F&B คือตามร้านอาหาร
ทั้ง architect ผิวสัมผัสของโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตาเห็นได้กลิ่น ได้สัมผัส ได้ชิมทุกอย่างเนี่ยมันคือ product ของเรา branding ก็ดีโซเชียลมีเดียก็ดีทุกอย่าง พวกเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันคือ product ที่แท้จริงของเรา
คิดเนี่ยแทบจะทุก detail เลยอะแล้วการทำงานทำยังไงให้มันทำตาม passion ทำยังไงให้มันสนุกอะเหมือนที่พี่ไปเห็นอะนั่งคุยกัน4คนหัวเราะกัน แล้วก็มีน้องคนหนึ่งมาพี่เอา concept ก่อนเลยไหมเออ concept ก่อนเลยแล้วน้องก็เหมือนแยกไปทำงานเฮ้ยคุยกันแค่นี้ ไม่ต้องประชุมกันแบบ 2-3 ชั่วโมง
ก็ผมว่าข้อแรกคือเรามีทีมที่มี taste ที่ใช่ พี่เป้ก็เลือกจิมมาทำทาโฮน่าเหตุผลเพราะว่า taste เขาใช่ อย่างเจนนิเฟอร์ทำ Paper Plane character ของเจนนี่มันก็คือ Paper Plane คือเราเอาคนที่ใช่มาทำร้านที่ใช่ มันเลยคุยกันง่าย บางทีถ้าหากว่าแบบมันมี taste ที่ต่างกันมากๆเนี่ยในการ briefing ก็ดี หรือว่าในการ vision ต่อแบรนด์ก็ดีอ่ะมันคุยกันยาก เพราะฉะนั้นเราก็เอาคนที่ใช่มาทำในสิ่งที่ใช่ แล้วเขาก็ได้เป็นตัวของเขาเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น character ของเขาอ่ะเขาก็จะ enjoy
ซึ่งทุกคน in house หมดเหรอ
in house หมดครับ in house
โอ้แสดงว่าการรวมทีม Adventure ก็ไม่ใช่แค่อาจจาก2คนก่อน แล้วค่อยดึงแต่ละคนที่รู้สึกว่า taste ใช่ด้วยกัน
อย่างทีม architect ตอนนี้มีกี่คน
ก็ตอนนี้ทีม Architect จะมี 6 คนครับ ผมจะทำงานแยกออกมาเพื่อดีไซน์ร้านต่อ ๆ ไปที่เขาจะทำครับ
ใช้คำว่าเราก็มี business เยอะแยะ แต่ว่ามันก็จะมีทีมที่ดูแลในส่วนของตัวเอง เช่นทีมพี่เป้ดู F&B กับ Operation ทั้งหมด แล้วก็มีทีม Marketing ทีม Digital Marketing Social Media Production อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งในแต่ละ Department ก็จะมีทีมของเขาเองลงไปอีก เช่นเดียวกันตอนนี้ทีม Architect ของเราก็กำลังต้องการคนเพิ่มนะครับ
เพราะตอนนี้งานเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับผมว่าด้วยโอกาสมันเลยกลายเป็นไปโดยปริยายที่คนนึกถึงการจะสร้าง destination การจะสร้าง strong concept อ่ะมันก็เลยนึกถึงเราแต่ว่าเรามีความสามารถทำได้เยอะนะครับ
ไม่ได้ปิดสายแบบ residential housing ใดๆทั้งสิ้น
รออยู่ฮะ
งาน residential ก็รับเหมือนกันครับ
มันดูน่าสนุกมากน่ามาทำงานด้วยเพราะว่ามันดูสนุกจริงอ่ะไปดูใน specspace แล้วกันว่าเราจะพาไป Space แบบหลักๆของ Paper Plane Project นะครับแล้วก็มี Space ใหม่ๆด้วยที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ในส่วนนี้คือพี่ก็ชอบใน part ของ Production เหมือนกันตัวเว็บไซต์เองของ Tichuca มันก็มีความนิ่งมีความมินิมอลมีความเท่ของมันหมดเลยเราจะสื่อสารภาพนั้นออกมาเป็นยังไง
คือข้อแรกมันเป็นทีม in-house หมดแล้วผมเชื่อในทีม in-house เพราะว่าการที่จะทำสิ่งนี้ได้อะคุณต้องเข้าใจมันจริงๆแล้วก็ต้องอินมันจริงๆแล้วก็ทีม in-house ของเราอะครับยกตัวอย่างเช่นทีม communication เนี่ยคนก็พูดถึงค่อนข้างเยอะทีม branding เขาก็อาศัย resource เยอะมากคือผมว่า taste เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องสะสม ซึ่งเขาก็สะสมสิ่งนี้มาเรื่อยๆแล้วเขาก็ต้องมีความสามารถที่จะต้องสวมหัวเมื่อต้องพูดในเสียงของแบรนด์นี้เขาก็ต้องเป็นคนอย่างนี้แต่ว่าเราก็โชคดีครับที่ผมว่าเรามีทีมงานที่คุณภาพที่สามารถทำสิ่งนี้ได้
ทางฝั่งเป้ถ้า F&B จริงๆแล้วอะเป้ทำอะไรบ้างคือเราทำงานเชียงใหม่ตลอดแต่ว่าคือเขา
ไม่ใจเย็นพี่เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมนูนี้แต่ทำให้คอนเซ็ปต์มันล้อไปกับตัวที่ร้านอยากให้เป็นนะครับอย่างร้านเป็นไหนคอนเซ็ปต์ก็มันก็ล้อด้วยกันตามอะไรอย่างงี้แต่ทำให้มันแบบลงเชิงลึกผมมีทีมผมครับมีพี่บอยพี่แมวมีพี่ต้นอะไรเงี้ยมีแบบเป็นทีมผู้ใหญ่กันที่เขาดูแลช่วยผมเยอะมาก
ฮะ
คน lead concept อะมันคือผมกับพี่เป้อยู่แล้วเป๊กเพราะฉะนั้นแกมีภาพที่ชัดอยู่แล้วเราไม่ได้แบ่งแบบชัดเจนเพราะยังไงผมกับพี่เป้อะทำด้วยกัน
มันจะ
ที่ cover หมดเพราะฉะนั้นความชัดมันอยู่ที่พวกเราอยู่แล้ว
mix อะครับ
ก็เลยอยากเข้าใจว่าสายใยบางๆตรงนั้นน่ะที่เชื่อมการเจอกันวันเดียวของ335ที่แล้วดึงเข้ามาคุยในตึกเนี่ยมันคืออะไรที่ทำไมต้องเป็นเป้วะคือคนอื่นก็ได้
ในตอนนั้นนะผมก็คุยกับคนเยอะมาก แล้วก็หลายคนก็เข้ามาแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่คลิกอะพี่ผมรู้ว่าผมอะ ไม่ได้มีความรู้เลย เรื่อง drink เรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมรู้ว่าผมไม่มีวันทำได้ถ้าผมขาดสิ่งนี้บาร์ส่วนใหญ่อะมันจะมีความเกร็งแล้วก็จะมีความหรูหน่อยที่ผมไม่ค่อยถนัดผมไป335แล้วผมรู้สึกว่าเชี่ยผมไม่เคยเห็นบาร์ไหนที่พนักงานกับลูกค้ามันเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วทั้งร้านเหมือนรู้จักกันหมดทั้งที่บางทีลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่มันมีความเป็น friendship สูงมากแล้วผมรู้สึกว่าได้อยู่แค่หน้าประตูอะแต่ผมไม่เคยโดน left out เขาถามผมตลอดว่าพี่เป็นไงนู่นนี่นั่นเดินเข้ามาคุยทั้งที่เราไม่รู้จักกันแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ผมไม่เคยเห็นที่ไหนตอนนั้นก็คือผมไม่รู้ว่าพี่เป้เป็นเจ้าของแต่เขามีสิ่งนี้ตลอดแล้วผมรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมต้องการมากๆแล้วผมไม่เคยเห็นใครทำได้แล้วกันก็เลยชวนพี่เป้มาทำแล้วพอได้คุยกับพี่เป้เรื่อยๆด้วยโชคดีเขาเป็น artist ที่มี business mindset เราทั้งคู่สามารถที่จะ turn down ego อะไรบางอย่างเพื่อ benefit ที่ดีที่สุดของร้านได้ไม่ได้แบบต้องแบบนี้เท่านั้นต้องแบบนู้นเท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ fight กันแล้วอันไหนมีเหตุผลกว่ามันก็จบมันก็เลือกจากจังหวะนั้นแหละที่ผมรู้สึกว่า hospitality แบบเนี้ยผมไม่เคยเห็นแล้วผมก็เข้าใจเลยว่าทำไม335ถึงมีแต่ลูกค้าประจำ แล้วก็มีแต่คนรักแล้วผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันคือ foundation ของสิ่งที่ธุรกิจเราต้องการ
น้ำตาแตกใน
โอ้โหไม่
ซึ้งเลยน้ำตา
ผมจำได้ตอนแรกอะมาทำก็บอกว่า 100กว่า seat แกก็ตกใจ แล้วพอ layout มันผิดพี่เป๊กผมก็เครียดมาก ผมอยู่หน้าผมก็พี่เป้ชิบหายแล้วพี่ layout แม่งพลาดว่ะพี่แบบ seat แม่งจะหายไปประมาณ 10 กว่า seat อะเหลือแค่ได้แค่ประมาณ 80 seat อะไรอย่างเงี้ยผมมา fail มากแต่ผมโทรไปหาพี่เป้โหเยี่ยมเลยพี่
เพราะผมมากังวลว่ามันใหญ่ไปผมไม่เคยทำผมก็กังวลผมกลัวว่าเออถ้าใหญ่นิดหน่อยมันก็อาจจะพอไหวอะไรเงี้ยคือเราคิดต่างกันเพราะอย่างที่ว่าทำ business อะเขาจะคิดเรื่องเออ volume เยอะยิ่งดี แต่ผมคิดว่าเอาที่ไหว cover ได้มันยิ่งดีตัวเลขในหัวมันไม่เท่ากันแต่ว่าภาพจบอะร้านเหมือนกันแหละพี่แต่ไอ้ volume ของลูกค้าไม่เท่ากันตอนหลังมันก็ค่อยๆปรับไปเองครับ
สิ่งที่สำคัญมากพี่เป๊กคือ taste ก่อน taste มันไม่หนีกันอะที่เหลือมันก็คุยกันบน factor ของ concept มากกว่า
มันก็เป็นแบบโอกาสให้ใครบางคนมาเจอกันแล้วมันก็สร้างอะไรสนุกขึ้นแบบหลายอย่างเลยแล้วมันก็รวม community ที่แบบเป็นคนที่ใช่เข้ามาได้เรื่อยจริงๆอะเนาะตอนนี้มันมีกี่ที่สำหรับ Paper Plane Project
ประมาณ 10 10 11 ใช่ครับ
10 ที่
ร้านอาหารมีสองครับเปิดแล้วหนึ่งอีกตัวอีกนึงก็จะเปิด
แต่ที่เหลือก็เป็นบาร์
มีที่ไหนบ้างมีชื่ออะไรบ้างนิติชูก้าใช่ไหมมี
Paper Plane
เกอร์นี่
ออสกอฟอร์
สกอฟฟอร์ก็ด้วย
มีร้านอาหารที่กำลังเปิดใหม่ครับทาโฮน่าไซจูรี่
เอกมัย เซนจูรี่
ใช่ครับ แล้วก็จริง ๆ มีต่างจังหวัดด้วย เคยมีที่ภูเก็ต ก็มีโปรเจกต์เรื่อย ๆ ทั่วไป
ใช่มีอีกหลายอันร้านจ้าบกำลังมาอีกครับ
เฮ้ย
แต่จ้าบจริงมีอัน
แสดงว่าหัวหน้าทีมออกแบบตอนนี้ต้องได้คอนเซ็ปต์มาบ้างไงฮะ
บางอันเสร็จแล้วบางอันกำลังทำอยู่ครับ
คือไม่ได้ทำแต่งานตัวเองมีงานอื่นๆเนี่ยเราก็รับเหมือนกันทั้ง residential หรือว่าแบบสาย housing ก็แล้วแต่นะครับแผนโปรเจกต์ของPaper Plane Project Studio เนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้าง
ใช่เลยครับมันเป็นร้านอาหารครับอาหารเป็นแบบ supper style ที่คนแบบนั่งกินด้วยกันแต่ไม่รู้จักกันครับแบบ10 กว่า seat อะไรครับ
คือจริงๆ supper club มันเป็นสิ่งที่ต่างประเทศมีเยอะพี่เป๊กก็คือว่ามันเป็น long table แล้วก็จองเข้ามา แล้วมันทำให้คนที่ไม่ได้รู้จักกันได้มีโอกาสคุยกัน แน่นอนเราขายอาหารแหละ แต่ว่าขายโอกาสในการได้สร้าง community ด้วย เป็นร้านอาหาร way ใหม่แล้วกัน
น่าสนใจนะแล้วก็มันอาจจะเกิดโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้เหมือนกันถูกป่ะโอเค
มีจริงก็มีพวกแบรนด์ของต่างประเทศแล้วกันนะที่จะเข้ามาครับผมกำลังคุยแล้ว 90% จบไปแล้วครับและอีกอันหนึ่งก็กำลังจะมา
ด้วย aging กับ energy ของทีมเราอะมันยังอีกเยอะ ซึ่งเรามองว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นโอกาส แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้เข้าไป disrupt ตลาด แล้วก็สร้างคุณค่า เราก็สนใจที่จะทำหมด ก็อย่างที่พี่เป้แชร์ไป มีร้านอาหาร มีบาร์ที่กำลังจะเปิดใหม่อีกเยอะแยะที่ ongoing อยู่ แล้วก็มีคุยกับ international chain อยู่ 2-3 เจ้านะครับที่จะเอาเข้ามาเป็น first in Thailand แล้วก็มีการ develop business บางอย่างของตัวเองที่จะมาโฟกัสบน chain business ละรวมถึงโอกาสในการพาแบรนด์ของเราไปเปิดที่ต่างประเทศ
อันนี้เจ๋งเลยนะ global นะ
ใช่ครับใช่ครับ
worldwide จริงๆแล้ว
ใช่ เพราะว่า need ของ Product ของเราบางตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ regional need มันเป็น need ของแบบ global trend ที่แบบโอเค ทั้งโลกกำลังต้องการสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับในการ optimize space อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้รับโอกาสจากคนที่ติดต่อเข้ามาจากแต่ละประเทศที่อยากได้คอนเซปต์เนี้ยของร้านเราเนี่ยอยากเอา Paper Plane ไปเปิดที่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นเพราะเขาก็มองว่ามันเป็น business ที่เขายังต้องการ
นั่นแหละความต้องการเขาคืออะไรเพราะสมัยก่อนอ่ะถ้าใครเคยมาเที่ยว Paper Plane เนี่ยก็คือแบบเฮ้ยมันอยู่ตอนกลางคืน
จริงๆอ่ะ Paper Plane เนี่ยมันถูกคิดมาตั้งแต่แรก ๆ แล้วเราก็พิสูจน์ได้ว่าเราสามารถ optimize space ปกติแล้วเนี่ย pain ของ business เราเนี่ยมันสามารถใช้พื้นที่ ได้ไม่คุ้มพี่เป๊กเพราะว่าค่าเช่ามันเสีย 24 ชั่วโมง Paper Plane Project มันก็ถูกคิดมาว่าเราจะทำยังไงให้ optimize space ได้เยอะที่สุด แล้วก็ pain ที่เราไปเจอมาก็คือว่าคนออฟฟิศไม่ชอบอยู่ในออฟฟิศผมอยากแค่ล้อกับ pain เนี้ยอยากทำที่ที่ทำให้ทุกคนมันอยากมา จริงๆ Paper Plane มันก็เปิดเช้าถึงเย็นอยู่แล้วครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันเป็น live music แล้วก็ high energy มาก ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยอย่างผมอะเราก็โตขึ้นก็มีอายุมากขึ้นซึ่ง behavior มันก็เปลี่ยน วิธีคิดมันไม่ได้มีอะไรมากมายครับพี่เป๊กเราก็แค่เปลี่ยนตามลูกค้าเรา เพราะเราคือที่สำหรับพวกเขาแค่นั้นเขาโตขึ้น เราก็โตขึ้น แล้วบังเอิญว่าไอ้ภาษาเนี้ยหมายถึงว่าความสนุกเท่าเนี้ยมันคือความสนุกที่เป็นภาษา universal คนชาติไหนมาก็สามารถ get vibe นี้ได้ สามารถเข้าใจ experience นี้ได้ ซึ่งมันก็เลยมี demand มากขึ้น ซึ่งจริงๆ เจ้าเหล่านี้ครับก็คือเจ้าที่คุยกับเราไว้ตั้งแต่เวอร์ชันเดิม แต่เราแค่มาทำ neutral ตรงกลางที่ทำให้มันสามารถไปในทุกประเทศได้ง่ายขึ้น
แล้วไทม์ไลน์เป็นยังไงโหรอภาพฝันให้มันเกิดเลยนะ
ก็ยังคุยอยู่ครับพี่เป๊ก โอกาสก็มีมาเรื่อยๆ แต่ว่าอย่างที่ผมแชร์พี่เป๊กอะผมว่าการที่เราเลือกจะไปกับใครเนี่ย มันก็ต้องเป็นคนที่มีvision เดียวกัน มีtaste เดียวกัน ซึ่งผมว่าสำคัญที่สุด ก็พูดง่ายๆกำลังหาแฟน
ก็เนาะรู้สึกว่าการแบบไปด้วยกันมันจะไปได้ไกลเนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่แค่แบบปั้นมาแล้วแล้วก็อ่ะให้มันดังแล้วแล้วก็จบมันคือการ maintenance ต่างๆว่าเราจะอยู่กันไปยังไงเนี่ยตอนนี้คือสร้างมาตั้งหลายร้านตั้งหลายบาร์แต่ว่าสิ่งที่มันจะดูแลทำให้มันเกิดขึ้นไว้มันได้ตลอดตามเทรนด์ตลอดเนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยระบบเนี่ยมันดูแลยังไงเหรอสำหรับ Paper Plane Project Studio
ผมว่ามัน since day one หมายถึงว่าสุดท้ายมัน back to originate หมายถึงว่า origin ของความคิดว่าสุดท้ายความคิดคุณอะเข้ามาลูกค้าจะเสียเงินเนี่ยลูกค้าเสียเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเสมอ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถเข้ามาแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ มันก็จะมีคุณค่า แล้วมันก็จะยั่งยืน element มันเยอะนะครับ ทั้ง food ทั้ง drink ทั้ง operation ทั้ง service ทั้งแนวเพลง ทั้งอะไรทุกอย่าง ซึ่งเรามีทีมที่คอย monitoring สิ่งนี้ แล้วก็ไม่หลุดตอบคำถามพี่เป๊กว่าจะทำยังไงให้มัน sustain ผมว่ามันอยู่ที่ initiative idea ตั้งแต่แรกว่าคุณทำธุรกิจเนี้ยเพราะอะไร เอางี้ทำไมเขาต้องมา เขามาแล้วเขาได้อะไรกลับไป ถ้าหากว่าเราตอบคำถามนี้ไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่ามาแล้วได้เครื่องดื่มกลับไป อันนี้มันไม่ใช่สิ่งจริง ๆ เพราะว่าเขากิน
มันคงเป็น experience แหละพี่ว่ามันคือประสบการณ์ข้างในเนาะ
ใช่ มันคือสุดท้ายเขาได้คุณค่าอะไรกลับไป
ถ้ามาใน part ของดีไซน์บ้างพอถูกโยนคอนเซ็ปต์มาแล้วใน part design กระบวนการทำงานทำยังไงต่อบ้าง
พอได้คอนเซปต์จากที่มอสพูดมาตะกี้ว่าเขาอยากได้พื้นที่ที่คนจะสามารถ enjoy ได้ทั้งวันหลาย activity ตั้งแต่ทำงานจนถึงปาร์ตี้หลังทำงานเสร็จเงี้ยพอมาดูที่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องพยายามทำที่ที่มันมีให้เข้ากับคอนเซปต์นั้น
แสดงว่ากระบวนการเราต้องเจอ space ก่อนว่า space เป็นยังไง
ใช่ ส่วนใหญ่ผมจะเริ่มทำงานที่ฟังก์ชันก่อนเลย เพราะว่าถ้าฟังก์ชัน work แล้วโยนอะไรเข้าไปมันก็ปรับแต่งได้ถ้าฟังก์ชันมันใช้ได้แล้ว เพราะงั้นเรื่อง planning จะเป็นเรื่องแรกที่ผมจะรีบคุยกับทุกฝ่ายว่าโอเค ตรงนี้เป็นอันนี้ ตรงนี้บาร์อยู่นี่ โต๊ะอยู่อย่างนี้ ห้อง VIP อยู่อย่างนี้ ครัวตั้งอย่างนี้ ก็
คุยกับซินแสยัง
นี่ฮะ มีซินแสคนนี้ฮะ
นี่
นี่ผู้ใช้งาน
อาจจะนิดหน่อย
นิดหน่อยฮะต้องคิดอยู่ในหัวว่าเขาอยากจะได้คอนเซปต์เป็นประมาณเนี้ยเพราะงั้นฟังก์ชันแบบเนี้ยมันน่าจะเข้ากับคอนเซปต์ที่ผมจะเอาไปทำต่อได้ แล้วก็ไปเสนอปรับฟังก์ชันลงเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมาลง detail แต่ละส่วนว่าแต่ละส่วนมันจะออกมาเป็นยังไง อย่างเช่นไอตัว Paper Plane เนี่ยดูที่มาแล้วอ่ะผมก็คุยกับทีมคุยกับเพื่อนผมที่ทำด้วยกันว่ามันต้องมีจุด selling point ของ Paper Plane เหมือนที่ชูก้าก็มี sculpture ต้นไม้ใช่ไหมครับ Paper Plane เราต้องสร้างอะไรสักอย่างที่คนมาแล้วมันจะเห็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยคือ Paper Plane ทางผมเลยแบบคิดคอนเซปต์มาว่าเราจะเอา element ของออฟฟิศอะเอามาเล่นแบบใหม่ เหมือนที่เขาพยายามจะทำออฟฟิศแบบใหม่ เพราะงั้นไอ้ตัวฝ้ามันจะเป็นจุดเด่นของร้าน ฝ้าจริงๆ ผมเอาแรงบันดาลใจมาจากฝ้าในออฟฟิศที่มันเป็นไฟกล่องๆในออฟฟิศเอามาจัดเรียงใหม่ แล้วก็ทำให้มันสามารถแบบเล่นได้มากกว่าทำให้คนเข้ามาแล้วเห็นแล้วมันเกิดความเซอร์ไพรส์นอกจากฝ้าแล้ว element อื่นๆของร้านก็พยายามดึงมาจากความเป็นออฟฟิศหมดเลยนะครับ มีโต๊ะที่โต๊ะมันจะลักษณะเหมือนโต๊ะทำงาน เก้าอี้ก็ต้องเหมือนเก้าอี้ทำงาน มีโซนห้องสมุด มีโซนห้องประชุม พอหลังจากตั้งใจว่าจะเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่เป็น renovate เหมือนตอนก่อนหน้านี้มันเป็นดนตรีสดใช่ไหมฮะแล้วคนที่นั่งทำงานมันไปต่อไม่ได้ ที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยก็จะทำให้ความเป็นออฟฟิศทั่วไปน้อยลง ให้มันเพิ่มความครีเอทีฟเพิ่มความ homey ให้คนนั่งแล้วรู้สึกว่าอยากนั่งทำงานเรื่อยๆ แล้วก็พอคอนเซปต์มาอันนั้นใหม่ผมก็ทำแบบเดิม ผมก็วางฟังก์ชันใหม่เหมือนเดิมว่าก็เปลี่ยนฟังก์ชันว่าเราต้องมีโซนที่นั่งให้มันหลากหลายขึ้นทำให้คนแบบเปลี่ยนอิริยาบถทำงานเขาจะได้เปลี่ยนไปนั่งนู่นนั่งนี่ได้เรื่อยๆทำโซนบาร์ใหม่ให้กว้างขึ้น มี activity ในบาร์เยอะขึ้น มีกาแฟ มีค็อกเทล มีพิซซ่าให้ในร้านมันเกิดความเคลื่อนไหวให้คนสามารถนั่งแล้วมันมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงตลอดให้คนนั่งได้ยาวๆไม่เบื่อ
พอคุม mood and tone ทุกอย่างให้มันรู้สึกว่า homey ขึ้นอ่ะมันเลยมาลงในเรื่องของ detail เฟอร์นิเจอร์ด้วย เพราะเราก็ถนัดงานเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว เราก็ custom เองเกือบหมด แต่ตอนแรกมันเป็นสีส้มแบบนี้ป่ะ
จริงๆ อันนั้นไม่ได้
ไม่ได้สั่งสีส้มครับ สั่งผิดส่งมาผิดสี
จริงวะเนี่ย
จริง
จริงๆ ที่สั่งมามันจะออกน้ำตาลกว่านี้ครับ มันจะเป็นสี saddle แต่ว่าเขาส่งมาส้มแจ๊สใช่แต่ก็
ส่งมาก็ดูดีดูดีพี่เต้
เฮ้ยความผิดพลาดทำให้เรารู้เหมือนกันนะว่าบางทีทุกอย่างก็ไม่ได้ตามสเปคเหมือนกันนะเว้ย แต่มันก็ออกมาดีนะเว้ย
โอเคดีพี่โอ้สวยดีพี่เต้อ่ะผมชอบเอางี้ <laughs> ผมชอบผมชอบ
ถ้าเกิดมันผิดสเปคกันมาจริงๆอ่ะเราทำยังไงในฐานะแบบowner มัน
ผมว่าถ้ามาแล้วแย่ ก็ไม่ยอม
เออใช่
อ่ะโอเคก็ต้องตรงคอนเซปต์อยู่ดี
ใช่ ใช่
ก็ยอมเสีย
แล้วมาแล้วโอเคมันโอเคโอเคโอเครับได้ก็ทำมาจบ
แต่มาแล้วมันโอเคไง โอเคมันก็จบ มีคนเดียวไม่โอเคคือนี่ฮะ
ผมโอเคอยู่แล้ว พี่โอเค ผมก็โอเค ตัวพ็อปจริงๆ จะเป็นทีมหลังบ้านของ Paper Plane เป็นคนทำครับ ผมจะออกแบบแค่ space เหมือนเป็น canvas โล่งๆ ให้เขาเข้ามาแต่ง เพราะว่าเขาชอบทำให้ทีมเขาได้ personalize ร้านของตัวเองครับผมก็เลยเหมือนทำ canvas เปล่าๆให้เขามาแต่งไว้
และรวมถึงพวกตู้โทรศัพท์หรืออะไรบางอย่างที่สแตนเลสมาตัด
ใช่ครับใช่ครับ
นิยามการทำงานของ Paper Plane Project Studio ที่รู้สึกว่าทำงานยังไงก็ได้ให้มันสนุกด้วย แล้วก็ได้เงินด้วย
ผมว่ามันก็สุดท้ายพี่เป๊กเมื่อผลลัพธ์มันออกมา แล้วก็ มันเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจ เราเห็นลูกค้า happy เราเห็น industry ได้มีสิ่งใหม่ๆ ได้มีการแข่งขันนะผมว่าอันเนี้ยมันก็คุ้มค่า แล้วก็ทุกคนแน่นอนในบางจังหวะในการทำงานพี่เป๊กมันก็มีเหนื่อยบ้างแหละพี่ แต่ว่าสุดท้ายมันคือผลลัพธ์พอเราเห็นผลลัพธ์ออกไป ลูกค้าเข้าใจ ลูกค้าติชม ลูกค้าเข้ามาใช้บริการมันก็ดีใจอะพี่ ผมว่าสุดท้ายมันคือผลลัพธ์นี่แหละที่ทำให้ คำว่าเหนื่อยมันคุ้มค่า เออใช้คำนี้ดีกว่าพี่
ก็ไปเยี่ยมกันได้นะครับของทุกที่ของ Paper Plane Project นะครับแล้วก็แน่นอนว่า Paper Plane Project นะฮะก็ไม่ได้รับแต่ F&B แล้วก็ร้านอาหารหรือบาร์นะครับงานอื่นก็จ้างได้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ นี่คือ Spec Speak ครับแต่ว่า Spec Space ก็เดี๋ยวตามเข้าไปได้ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะฮะใน Spec Space นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยครับ